สวัสดีครับ วันนี้มาชมถั่วดาวอินคาของไร่กอเงินนะครับ พอดีพอดีวันนี้มีโอกาสได้เข้าไร่ ตอนนี้ ใบเขียวเข้ม ดอก เริ่มเริ่มเต็มแล้วนะครับ ใบหนา ยังไม่มีโอกาสได้เก็บใบเลยช่วงนี้แดดไม่ค่อยมีครับ ดูใบสมบูรณ์สมบูรณ์มากครับ เดี๋ยวจะพาทัวร์ไร่นะครับเดินเข้าไปเรื่อยๆ อ่า อันนี้เป็นฝักละ ค่อนข้างจะรกนิดนึง นี่นะครับดูความสมบูรณ์ของ ของใบนะครับใบหนามากเลย สมบูรณ์มากครับ ตอนนี้อาศัยน้ำฝนแปลงนี้นะฮะตอนนี้ยังฝนอยู่หน้าฝนแล้วก็ใบสมบูรณ์ดีครับ เราจะปลูกเอง ปลูกเองแปรรูปเองแล้วก็จัดจำหน่ายเองนะครับ ผลิตภัณฑ์จากถั่วดาวอินคาของไร่กอเงินนะครับก็จะมี ชาดาวอินคาสูตรต้นตำรับ ชาดาวอินคาสูตรหญ้าหวาน ชาดาวอินคาสูตร ดอกคำฝอย แล้วก็จะมี น้ำมันสกัดจากเมล็ดถั่วดาวอินคานะครับสกัดเย็น ครับก็จะมีแบบซอฟเจล แคปซูลแล้วก็มีที่บรรจุน้ำมันอ่ะใส่ใส่เป็นขวดครับ ก็ แล้วก็จะมีเมล็ดอบ ผลิตภัณฑ์ช่วงนี้ที่ขายดีที่สุดก็จะเป็นชาและน้ำมัน สกัดนะครับจะขายดีมากช่วงนี้ครับ เพราะว่าลูกค้าที่เอาไปทานนะครับตอบสนองได้ดีลูกค้าที่เป็นเบาหวานความดันไมเกรนบำรุงสมอง พวกนี้ครับก็ เห็นลูกค้าหลายคนนะครับก็บอกว่า feedback กลับมาก็ว่า ดีขึ้น หลังจากที่ที่ทานถั่วดาวอินคาไปก็ถือว่าโอเค สินค้า จะขายตัวของของมันเอง เพราะว่าถ้าเกิดว่าสินค้าไม่ดีจริง จะขายไม่ได้เลย แต่ตอนนี้ กลับขายดี ผลิตแทบไม่ทันเลยครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อที่ไร่กอเงินนะครับ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ อีกทีนะครับ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ หรือ เข้าไปดูใน Google นะครับ ไปพิมพ์คำว่าไร่กอเงิน ก็จะขึ้นนะฮะ แล้วก็จะมี เว็บไซต์ของไร่กอเงินก็ ไปกดสั่งซื้อได้เลยครับ ใครสนใจก็ ทักเข้ามานะครับ ครับผมขอบคุณมากครับ